I'm a little used to calling and silent. I wanna see you tonight so I can keep
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะที่มาแชร์ เขาเรียกว่า สไตล์การแต่งตัวแล้วกันนะคะ คือเหมือนกับว่าจริงๆแอ๋มจะบอกว่าตัวแอ๋มเองเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อยืด ใส่เสื้อที่เป็นดูแบบ คือชอบใส่เสื้อเชิ้ตเชิ้ตก็คือเชิ้ตเลยเป็นคอปกกับเสื้อยืด กับกระโปรงหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอย่างวันนี้แอ๋มก็ใส่ประมาณนี้ เนี้ย นะคะก็ จะบอกว่า ชอบ mix and match เอง วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์เผื่อเพื่อนๆจะเอาไปแบบ adapt ใช้นะ ก็ อย่างนี้คือที่วันนี้จะมาคุยก็คือว่าอันนี้ค่ะ ซึ่งมันทำให้เสื้อผ้าเราสามารถ เปลี่ยนดูลุคหลายสไตล์ คือแอ๋มไม่ได้ซื้อนะอันนี้คือแอ๋มสั่งทำเองสั่งทำซึ่งเราอะ ไปให้ช่าง คือแอ๋มจะมีป้าร้านประจำที่เป็นจักรตัวเดียวแล้วก็อายุเยอะๆน่าจะประมาณ 50-60 แล้วผมขาวแล้ว แล้วก็จะไปแก้ผ้าไม่ใช่ คือเอาผ้าไปแก้นะที่ร้านเนี้ยประจำแล้วเขาก็ไม่คิดไม่แพงอย่างอันเนี้ยแอ๋มทำคืออย่างแรกเลยที่เราเพื่อนๆจะต้องมีคือสมมติว่าคือมันประหยัดหนึ่งประหยัดกว่าสองคือมันมีช่วงหนึ่งที่เขาฮิตเสื้ออย่างเงี้ยนะคือแอ๋มไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะแต่ว่า มันก็แพงนะมันเคยซื้อที่มันเป็นแบบแพงๆมาที่400กว่าบาทเป็นมุกเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าคือบางทีเราก็ไม่ได้ใส่บ่อยหรือบางทีใส่ครั้งนึงคือมาใส่ซ้ำมันก็ดูซ้ำแล้วนึกออกไหมก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันต้องซื้อแพงขนาดนั้นเหมือนซื้อเสื้อตัวนึงเลยก็ มันแพงไปก็เลยเหมือนกับเราก็อยากใช้เราก็เลย adapt นะคะโดยที่แอ๋มก็ไปซื้อผ้ามาอย่างอันเนี้ยน่าจะเมตร45 บาทเป็นผ้าธรรมดาเลยอ่ะผ้าคือบางคนอาจจะเอาต้องการผ้าดีกว่านั้นก็ได้แต่อันเนี้ยคือแอ๋มเหมือนแบบลองไงแต่ว่าซื้อมา3สีคือแอ๋มซื้อผ้ามามีสีแดงสีแบบเป็นสีเนื้อน้ำตาลแบบนี้สีครีมนะคะสีแดงนี้แล้วแอ๋มก็ให้เขาตัดคือตอนแรกก็บอกเขาตัดคือเอาเสื้อสามีไปนะคะอย่างเงี้ยคือบอกเขาว่า เอาไปดูแต่คือตัวที่ไม่ใช้นะคือตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้อย่างเงี้ยเอาเสื้อสามีไปให้ดูแล้วก็บอกว่าป้าคือตัดเหมือนเอาคอออกมาอย่างเดียวตัดเหมือนปกแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็จะวัดคอเราเขาก็จะวัดคอเราว่าประมาณไหนแต่ตอนแรกอะที่แอ๋มยังไม่รู้คือตอนแรกพอบอกไปปุ๊บพอวัดปุ๊บพอวัดไปเนี่ยเขาไม่ได้วัดคือเราเอาแบบนี้เลยเนี่ยพอผลออกมาคือว่า มันจะเป็นแบบติดคอเราเกินไปซึ่งมันเพราะว่าพอตัดออกมาเหมือนเขาตัดออกมาเพื่อมาวัดถ้าเป็น pattern ในการตัดเนี่ยมันพอดีกับ เหมือนคนติดกระดุมคออย่างเงี้ยซึ่งแบบณจุดนี้เราก็ไม่ชอบก็เลยเหมือนครั้งแรกที่ตัดมา3อันน่ะมันก็ติดไปมันก็เลยไม่ค่อยชอบก็เลยเหมือนกับว่าพอตัด3อันออกมาแล้วเนี่ยพอเรามาลองเราก็รู้แล้วว่าอันไหนมันควรจะต้อง adapt ก็เลยบอกว่าให้เขายืดอันนี้ออกมาหน่อยไม่ให้มันติดคอมากเกินไปนะคะก็จะเป็นแบบนี้อันนี้สีดำนะคะแอ๋มตัดป้าเขาคิด40 บาทเองนะ40 บาทแล้วแอ๋มซื้อมา45 บาทคือแบบมันได้หลายอันนะอันนี้คือโอเคให้เพื่อนๆดูนะคะมันจะเป็นอย่างนี้สมมติว่ามันดีตรงที่ว่าเราสามารถเปลี่ยนกับเสื้อคือตัวเองเป็นคนชอบใส่เสื้อยืดอยู่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยสมมติเราใส่เสื้อยืดใช่ป่ะมันก็ดูแบบเป็นไงคือแบบธรรมดาแต่พอใส่ปกเข้าไปก็ดูแบบมีอะไรขึ้นมาทีเดียวเราใส่ผิดอย่างเงี้ยนะคะ อย่างนี้นะแต่ถ้าสมมติว่า สีนี้ อย่างเงี้ยอย่างเสื้อสีดำอ่ะเราสามารถ พอเราใส่ปกเข้าไปอย่างเงี้ย feel มันก็เปลี่ยนอ่ะเดี๋ยวให้ดู อ่ะเนี่ยเห็นปะคือก็ feel เปลี่ยนก็ดูแบบ feel เปลี่ยนถ้าเป็นคอปกนะคะก็จะดูเป็นทางการดูอะไรขึ้นแล้วก็ สีแดง ให้ดูสีแดง สีแดงยังไม่ได้ใส่กระดุมเพราะว่า แอ๋มจะใส่แป๊กแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ย แต่แอ๋มจะใช้เข็มกลัดอะค่ะคือสมมติมันติดอะบางทีแอ๋มไม่ได้เจาะป้าเขาไม่ได้เจาะมาให้หมดแอ๋มจะใช้แบบเหมือนเข็มกลัดสวยๆอะติดเป็นตรงนี้ไปเลยอย่างเงี้ยแล้วเราก็เปลี่ยน เสื้อยืดธรรมดาที่เราใส่ก็ดูเหมือนแบบมีอะไรขึ้นมาอย่างทีเดียวเชียวเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะ แล้วพอแอ๋มตัดแบบนี้มาแล้วเนี่ยก็รู้สึกแบบอยากเปลี่ยนแบบก็เลยบอกป้าเขาว่า ป้า ตัดให้มันเป็นแบบอย่างอื่นเดี๋ยวให้ดูว่าสมมติ เนี่ยค่ะแล้วก็ตัดให้เป็นธรรมดาแบบนี้แต่ให้วัดคอเรา นะให้วัดคอเราอย่างอันนี้คือไม่ใช่ใส่อย่างนี้นะเป็นผ้ากันเปื้อนก็อย่างนี้ค่ะ คือเราสามารถดีไซน์ได้อะนึกออกปะ เนี่ยอย่างเงี้ย ก็เหมือนเสื้อตัวใหม่เหมือนเราใส่เสื้อตัวใหม่ อ๋อมองไม่เห็นกระดุม โอเคเนี่ยอย่างเงี้ย ก็ดูเป็นหวานขึ้นมาถ้าเราเป็นคอบัว นี้นะคะ เนี่ยเห็นปะ อันนี้มันจะทำเป็นแบบ2ชั้นแบบนี้อย่างเงี้ย ก็ดู คือแล้วแต่เพื่อนๆอาจจะไปออกแบบให้มันยาวมาหรืออะไรยังไงเนี่ยได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูอาจสมมติว่าสีดำมันเนี่ยทำเป็นแบบผูกด้วยนะนี่ มีแบบผูกด้วยนะแต่ว่าต้องใส่กับเสื้อขาวเนี่ยใส่สีดำมาอาจจะไม่ค่อยเห็นนะอย่างเงี้ย มันก็จะดูเป็น นี่เห็นปะอ่ะให้ดูเนี่ยค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยจะให้ดูใกล้ๆมันก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็จะผูกมันก็จะดูอีกลุคนึงคือสมมติถ้าเราเป็นปกเป็นทำเป็นคอปกเชิ้ตอ่ะมันก็จะดูเป็นลุคดู ลุค working อะไรอย่างเงี้ยดูลุคทำงานนี่ก็จะเป็นแบบ ลำรองหน่อยอย่างเงี้ยนะคะถ้าใส่กับเสื้อดูหวานก็ได้อย่างเงี้ยให้ดู อย่างเงี้ยเอาสีแดงแล้วก็ซื้อผ้าลูกไม้มา อย่างเงี้ย ซื้อผ้าลูกไม้มาคือความกว้างตรงนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราดีไซน์ได้หมดเลยซึ่งลองไปทำดูนะคะมันได้ทำให้เสื้อผ้าที่บางที ที่เรามีอยู่อะ ใส่เดิมๆแล้วมันเบื่ออย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ก็สวยเห็นปะเลิศนะ อันนี้ก็ใส่บ่อย นี่ เนี่ยค่ะ อุ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงมองไม่เห็น อ่ะนี่เห็นปะ ดูเสื้อตัวเดียวกันก็ดู ลุคเปลี่ยนเห็นไหมเห็นปะเนี่ยโอเคปะ เนี่ยเพื่อนลองไป adapt ดูนะคะมันสามารถใช้ได้นะเดี๋ยวให้ดูอีก สมมติว่าเมื่อกี้เป็นคอปกไปหมดแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นคอบัวซึ่งคอบัวเนี่ยจริงๆเราทำได้หลายอันมากเลยนะ อันนี้ไม่ได้บัวมากแต่จะเป็นคอมนๆเนี่ยค่ะคือเป็นแบบ แต่อันนี้คือเล็กไปแต่ว่าแอมก็ใส่อยู่บ้างเหมือนกันเพราะว่ามันสีแบบเนื้อเราอาจจะบอกเขาว่าวัดคอแล้วก็เลยมานิดนึงนะคะลองดูก่อนแต่ว่า เนี่ยก็จะมีแอมของแอมจะมีบางทีเป็นคอแหลมเป็นคือตรงนี้มันจะไม่เหมือนกันคืออันเนี้ยเห็นปะอันนี้จะมนอันนี้จะมนอันนี้จะแหลมอย่างเงี้ยพอใส่แต่ละอันไปมันก็จะดูลุคต่างกันนะเนี่ยค่ะ แค่นิดเดียวเองเราก็สามารถทำให้เสื้อผ้าเราที่เราแบบใส่ อันนี้ ที่ใส่ เบื่อเบื่อใส่บ่อยๆมันก็ทำให้ดูเหมือนกับไม่ต้องคือใส่ซ้ำก็ดูไม่ซ้ำอะนะอันนี้ก็ดูเห็นปะคนละลุคกับที่เป็นคอปกนะคะก็ สำหรับวันนี้ก็เหมือนกับมาแชร์แล้วกันนะคะว่า เหมือนกับ มาแบ่งปันละกันนะก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะเพราะว่าเราก็จะได้ อะไรใส่ใหม่ๆโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเยอะนะคะถ้าทำเองอะไรเองได้ adapt ไปแต่ว่าคือก็ไม่ได้เป็นช่างที่มาตัดเองได้ถ้าเกิดตัดเองได้คงจะตัดไปแล้วนะอันนี้ตัดไม่ได้ก็ต้องไปให้ช่างเขาตัดแต่ว่าถ้าเกิดเขาคิดแพงมากมันก็ไม่คุ้มแต่ว่าอันนี้พอไปถามของแอมนะป้าคิด40 บาทซึ่งมัน happy มากแล้วก็ช่วยเหลือป้าด้วยทำให้ป้ามีงานนะคะก็หางานไปให้ป้าเขาทำบ่อยๆอยู่แล้วนะคะแก้นู่นแก้นี่นะคะก็สรุปวันนี้นะคะก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์กับคุณสาวๆนะคะก็ คิดว่าถ้าเกิดเอาไปลองทำแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยคอมเมนต์ให้ชื่นใจนิดนึงนะคะจะได้มีกำลังใจทำวิดีโอ ต่อไปนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วก็ รู้สึกว่าคือก็เป็นกำลังใจทำให้ถึงแม้เป็นคอมเมนต์แค่อันเดียวหรือว่าเป็นอะไรแล้วแต่มันรู้สึกว่ามันก็สนุกดีมันเหมือนกับว่ามันเป็นพื้นที่สาธารณะที่มีคน ติดตามมันอาจจะช่องแอ๋มอาจจะไม่ได้มีคนติดตามเยอะแต่ว่าเรารู้สึกว่าแค่คอมเมนต์เดียวหรือบางคนอะไรเงี้ยเราก็รู้สึก happy แล้วแล้วก็สนุกดีนะคะก็ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยถ้าสมมติว่า วิดีโอแอ๋มมีประโยชน์อะไรเงี้ยแล้วก็อยากติดตามกันเรื่อยๆไม่ให้พลาดอ่ะอยากให้เพื่อนๆช่วยกดสมัครรับข้อมูลด้วยนะคะแล้วก็กด Subscribe จะได้พอแอ๋มอัพวิดีโออะไรต่อไปก็จะได้เจอกันเพราะว่าคือแอ๋มตอนนี้แอ๋มมี Subscribe คนที่มา Subscribe สมัครรับข้อมูลช่องแอ๋มเนี่ย70คนแล้วแอ๋มคิดว่าถ้าเกิดครบ100คนเมื่อไหร่แอ๋มจะมีของแจกคือเหมือนกับเล่นเกม Giveaway เหมือนที่เขาเล่นๆกันอะไรเงี้ยนะคะซึ่ง ก็อยากจะให้นะก็รอให้ถึง100คนก็ยังไงก็อย่าเพิ่งหนีหายกันไปไหนละกันนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามหวังว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์และทำให้คุณสาวๆเพื่อนๆได้มี อะไรไปเล่นในส่วนตัวได้มากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณที่ติดตามชมไว้เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย